เอาคือสิอยากลูกไว้เถอะลูกนะคะ เฮาก็คอยเช็ดให้เขาค่ะ นั่นเฮาก็ซอยเช็ดออกให้เนาะเฮาก็ซอยเช็ดคอย กระตุ้นให้เขา
สวัสดีค่ะ พบพ้อกับนิดาบ้านสวนของขวัญของเรานะคะมื้อนี้ค่ะเช้านี้เนาะบรรยากาศดีๆค่ะ อากาศที่ฟาร์มนิดานะเริ่มจะหนาวแล้วค่ะพ่อพี่น้องค่ะ เออมื้อนี้นิดาจะพาพี่พาน้องเฮามาอัปเดตลูก KF31 กันนะคะน้องดารินน้อยค่ะ จากที่นิดาได้ทำคลอดน้องไปเนาะ อ่าเป็นแม่ชาโลเลค่ะที่อยู่ด้านหลังของนิดาเนาะเป็นแม่ชาโลเลที่ผสมกับพ่อ KF31 ไปนะคะพ่อพันธุ์ดังพ่อพันธุ์ใหญ่พ่อพันธุ์งามนะคะของแช่แดนค่ะนี่ค่ะ ลูกพ่อ KF31 เนาะกับแม่ชาโลเลค่ะ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะพ่อพี่น้องค่ะ <laughs> เออนิดาลองพาเบิงนะคะ นี่ ตอนนี้น้องดารินน้อยกะอายุได้หนึ่งเดือนงัวเดือนหนึ่ง อยู่บ้านสวนของขวัญเฮาค่ะ เออ เหตุผลที่เป็นหยังนิดาคือใส่พอ KF31 ไปนะคะ มีหลากหลายท่านที่ถามว่า เออ เป็นหยังมีแม่ซาโลเลแล้ว เป็นหยังเออคือบ่ใส่บีฟมาสเตอร์ คือบ่ใส่ซาโลเลให้เป็นซาโลเลอิหยังซี้นะคะ <laughs> เพราะว่า นิดาลองเบิ่งค่ะ นิดาลองใส่บราห์มันเบิ่งเพราะว่านิดาอ่าอยากได้แข้งขา เนาะ <laughs> อยากนำเดะอยากได้แข้งขาของพ่อ เค เอฟ นะคะ อยากได้แข้งขาของพ่อ เค เอฟ นิดาก็เลยเออลองใส่เบิ่งค่ะ เนี่ยออกมา ก็ได้สม <laughs> สมที่ตั้งใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อยากได้แข้งขาของเขานะคะ เพราะว่าพ่อเนี่ยจะให้เอ่อแข้งขาตันดีค่ะใหญ่ดีเนาะเนี่ยเบิ่งติล่ะค่ะ หนึ่งเดือนนะคะต้องให้เครดิตนะคะ <laughs> มื้อนี้นิดามาให้เครดิตนะคะพ่อพันธุ์ใหญ่พ่อพันธุ์งามของเพิ่นค่ะ อืม แต่ว่าเขาก็ออกเป็น ออกปันออกออกเป็นเลมัน <laughs> หน้ากะหน้ากะเป็น ออกซาโลเลบ่ค่ะ เบิ่งซอยกันเด้อค่ะพ่อพี่น้องค่ะ นี่ แต่ว่ากะออกมีบราห์มันอยู่ดอกเนาะ เนี่ยแหละค่ะ อืม น่ะ แม่เขาค่ะพุ่นแม่เขายืนอยู่พุ่นค่ะ นี่ ต้องคอยเกาให้ลูบให้ให้ให้เขาคุ้นคนนะคะ นี่แล้ว พอดีได้ลูกโตเมียสมใจนะคะ <laughs> ได้สมใจนึก ได้สมใจค่ะ กะเลยจะ เอ่อ เนี่ย ถ้า ถ้ามีโอกาสเนาะ เว ลูกของเขาค่ะ ลูกของน้องดารินนี่เนาะ เราก็ใส่เป็นบราห์มัน มันก็จะออกมางามนะคะ พ่อ เค เอฟ นี่เก็บ เก็บ เก็บสี พ่อแม่พี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะ เก็บสีได้ดีขนาดเด้ค่ะนี่ บ่แต่งบ่แต้มเลยเด้ค่ะนี่ เก็บสีได้ดีขนาดแข้งขากะมาเต็มเลยค่ะ สีกะมาเต็มเลย บ่ขาวบ่แต้มจักหม่องค่ะ <laughs> เนี่ย หางจะ นิดาว่าหางจะออกซาโลเล่อยู่ค่ะ เนี่ย เบิ่งหางเขาค่ะ หางกับสายตาน่ะ นิดาว่าออกซาโลเล่อยู่ค่ะ แต่ว่าเนื้อโตแข้งขาน่ะจะไปทางมันอยู่ จะไปทาง จะไปทางพ่อเขาอยู่ค่ะ มักอยู่ค่ะ <laughs> นิดามักเงยนะนะหยอกคนเด้เนี่ย น่ะ ดาริน นี่ค่ะ ผลงานเนาะ มื้อนี้นิดากะได้มีโอกาสเอามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะ หลากหลายท่านก็จะเห็นอยู่ตอนที่นิดาทำคลอดน้องไปเนาะ นี่ก็อายุได้หนึ่งเดือนนี่ค่ะ แม่เขา อายุได้หนึ่งเดือนก็ลองเบิ่งนะคะ เพื่อพี่น้องท่านใดเออกำลัง เอ่อ พอดีงัวเป็นสัตว์เบิ่งว่าเฮาจะใส่พ่อใดนะคะ เพื่อว่าแบบเออมีแม่ชาโลเล่อยากลองบีดอยากลองผ่าเบิ่งกะ ผ่านี่ค่ะ นิดาลองผ่าใส่เบิ่งนะคะ เนี่ย <laughs> กะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็ได้เอามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเพื่อว่าท่านใดอยากแบบเออผสมงัว อยากผสมอ่าชาโลเล่กับบราห์มันเบิ่งอยากลองเบิ่งว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาจั่งใดค่ะ นี่ก็เอามาให้พี่ให้น้องเฮาชมเพื่อจะเออได้เอาไปพัฒนาอยู่ฟาร์มเจ้าของเนาะสิ่งดีๆค่ะ <laughs> อยากแชร์แต่สิ่งดีๆอยากแชร์แต่ประสบการณ์ดีๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเฮาชมนำกันเนาะ นี่ล่ะค่ะ เบิ่งแข้งขาเขาติล่ะค่ะเนี่ย อืมควรค่ะ เบิ่งแข้งขาเบิ่งเนื้อหนัง เนี่ยนิดามักหม้องว่าเออเขาเก็บสีบ่แต้มเลยค่ะ ทั้งๆที่แม่แบบบ่โบดเด้ค่ะบ่โบดแต่ว่าเขาเก็บสีได้เนียนบักคักเลยค่ะ เนี่ยบ่ขาวบ่แต้มเลย นิดามักคือเขาหัวใหญ่ขาใหญ่ค่ะ พอนี่เขาตันพร้อม <laughs> หัวใหญ่ขาใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเก็บแบบรายละเอียดได้ดีเลยทีเดียวนะคะเนี่ยเนื้อหนัง แต่ว่าเราต้องมารอชมอีก เพราะเขาสามเดือนหกเดือนพู้นละค่ะเรามารอชมเบิ่งพัฒนาการของเขาเนาะ นี่นิดาเลี้ยงหญ้าเด้ค่ะนี่ก็จะมีแหน่อยู่ค่ะ จะมีเสริมให้แม่เขาอยู่ตอนที่คลอดใหม่ๆนะคะ แล้วก็อ่าถ้าแต่ว่าถ้าจะเป็นหัวอาหารน่ะจะบ่เป็นนิดาจะบ่ได้ใช้หัวอาหารถุงค่ะนิดาจะแบบบดสับกล้วยบดสับมันจั่งซี้ค่ะให้เขา เดี๋ยวคลิปหน้ามาเบิ่งนะคะนิดาพอดีนิดาจะบดสับกล้วยบดสับมันให้น้องนะคะเดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งเนาะว่านิดาให้เอ่ออาหารอิหยังแหน่ค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือจะเป็นหญ้าค่ะกับช่วงนี้จะมีฟางแหน่ <laughs> ช่วงนี้จะมีฟางก็จะเป็นหญ้ากับฟางค่ะหัวอาหารก็จะเป็นกล้วยต้นกล้วยเนาะอิหยังประมาณนี้ค่ะนี่แหละค่ะเสริมให้เขาแหน่เพราะว่าเขากำลังให้น้ำนมเขากำลังให้นมเนาะเนี่ยแม่เขาค่ะนี่ค่ะมื้อนี้ก็นี่ล่ะค่ะได้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะพู้นน่ะหางจะออกเป็นหางจะออกเป็นชาโรเล่เดะเนาะนิดาว่าเนี่ยแต่ว่าต้องมารอเบิ่งอีกค่ะต้องมารอเบิ่งรอชมอายุประมาณสามเดือนเดี๋ยวนิดาจะได้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะและก็เอ่อสำหรับพี่น้องที่ถามว่าสูนเขาน้องแล้วเป็นจั่งใดเนาะนี่นิดาก็สูนเขาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนิดาจะอัปเดตให้เบิ่งคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งติ๊งๆไว้ให้นิดาไว้ให้น้องดารินไว้ให้บ้านสวนของขวัญเฮานะคะนิดาจะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ